สวัสดีครับพี่ๆ ผมชื่อ Kan kluay นะครับ ใครๆก็บอกว่าผมเนี่ย คือช้างจิ๋วสุดหล่อจากชลบุรี และยังบอกว่าผมเป็นช้างน้อยที่แสบสุดๆเลย ผมชอบเล่นทราย เล่นน้ำ แล้วก็วิ่งเล่นไปวันๆ ผมเป็นเด็กที่ติดแม่มาก แม่ของผมชื่อนางฟ้า ก่อนที่พวกเราจะย้ายมาอยู่ที่นี่ แม่ของผมเคยลากไม้ด้วยนะ จนขาของแม่เจ็บทำให้แม่ไม่สามารถทำงานได้ พวกเราก็เลยได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ตอนเดือนกันยา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พอได้มาอยู่ที่นี่ ผมมีความสุขมากๆเลย มีเวลาให้วิ่งเล่นได้ทั้งวัน อยากกินอะไรก็ได้กิน และที่สำคัญ แม่ของผมไม่ต้องเหนื่อยอีกแล้ว มันทำให้ผมมีความสุขมากๆเลย ถ้าพี่ๆอยากมาดูความน่ารักของผม ก็แวะมาทักทายกันได้นะครับ ที่ Bangkok Elephant Park อยู่สุวินทวงศ์หนึ่งร้อยสิบ หนองจอกกรุงเทพ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะคะ